สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์นะคะของคุณครูเต้ยนะคะ วิชาแรกนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอธิบายถึงใบงานที่จะไปให้นักเรียนใน วันที่ 10 มกราคมนี้นะคะ วิชาแรกเป็นวิชาพระพุทธศาสนานะคะ เป็นใบนี้นะคะ วิชาพุทธศาสนาค่ะ ในใบนี้ครูเต้ยให้ทำอะไรก็จะให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ระบายสีการปฏิบัติตนในวันธรรมสวนะนะคะ หรือวันสำคัญทางพุทธศาสนาที่นักเรียนเคยปฏิบัตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำบุญตักบาตรนะคะ ถ้าใคร วาดภาพการทำบุญตักบาตรนักเรียนก็วาดภาพระบายสีให้เรียบร้อย แล้วก็ไปตอบคำถามนะคะ ด้านล่างนะคะ กิจกรรมที่นักเรียนปฏิบัติคืออะไรนักเรียนก็ตอบว่า ทำบุญตักบาตรนะคะ หรือใครวาดภาพ เวียนเทียนนะคะ นักเรียนก็ตอบว่ากิจกรรมที่ปฏิบัติก็คือการเวียนเทียนนะคะ หรือใครจะทำวาดภาพกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะคะ กวาดลานวัดนะคะ ขัดห้องน้ำวัดนะคะ นักเรียนก็ตอบว่ากิจกรรมที่ปฏิบัติว่า กิจกรรมสาธารณประโยชน์นะคะ อันนี้คือวิชาพระพุทธศาสนานะคะ อันนี้นะคะ ต่อมาวิชาภูมิศาสตร์นะคะสำหรับวิชาภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นใบงานใบนี้นะคะ ถ้าใครที่มีหนังสือ วิชาภูมิศาสตร์นะคะ อยู่กับตัวนักเรียนก็เปิดดูได้เลย แต่ถ้าใครไม่มี นักเรียนก็ไป ค้นหานะคะ ค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือใน Google นะคะ ให้ทำอะไรก็ครูจะให้นักเรียนไปดูแผนที่นะคะ ภูมิประเทศของภาคเหนือนะคะ ถ้าใครมีหนังสือก็หยิบมาดูตามได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็เข้าไป search ใน Google นะคะ ว่าแผนที่ภูมิประเทศภาคเหนือนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามนะคะ ตามใบงานนี้ นะคะ คำถามข้อแรกเขาถามว่าภาคเหนือมีลักษณะภูมิประเทศแบบใดนะคะ นักเรียน search เข้าไปดู นักเรียนก็จะมีข้อมูลอยู่ในนั้นนะคะ ก็เอามาตอบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เป็นเทือกเขาสูงนะคะ อะไรอย่างนี้นักเรียนก็กรอกไปนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 เขาถามว่าภาคเหนือประกอบไปด้วยทิวเขาสำคัญอะไรบ้าง เขาก็จะมีรายละเอียดชี้แจงมา นักเรียนก็เอามาตอบคำถามนะคะ ข้อ 2.3 เขาถามว่า จุดที่สูงที่สุดของภาคเหนืออยู่ที่บริเวณใดมีความสูงเท่าใดนะคะ เขาก็จะมีบอกนะคะ ข้อที่ 2.4 แหล่งน้ำที่สำคัญในภาคเหนือมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตอบมา2คำถามนะคะ มีแม่น้ำสายสำคัญอะไรบ้างตอบมา เขื่อนและอ่างเก็บน้ำที่สำคัญมีอะไรบ้างนะคะ ก็เขียนมา มันจะอยู่ในแผนที่ภูมิศาสตร์ภาคเหนือนะคะ ต่อมานะคะ ลักษณะทางกายภาพของภาคเหนือเนี่ยส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญอย่างไรนะคะ นักเรียนก็มีข้อมูลก็ตอบคำถามมานะคะ แล้วก็ตอบเกี่ยวกับสถานที่สำคัญทางธรรมชาติว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมมีอะไรบ้างนะคะ ตอบมาในแบบคำถาม อันนี้นะคะ วิชาภูมิศาสตร์ นะคะ ต่อมาวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นใบนี้ วิชาประวัติศาสตร์เนี่ย ครูเต้ยให้ไปนักเรียนไปเนี่ยไปสืบค้นเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระมหากษัตริย์ในกรุงศรีอยุธยา จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรืออินเทอร์เน็ตก็ได้มา1พระองค์นะคะ ในสมัยอยุธยามีกษัตริย์ทั้งสิ้น 33 พระองค์ เลือกมา1พระองค์นะคะ แล้วก็สรุป ประวัติความเป็นมาของท่านลงไปในใบงานใบนี้นะคะ อันนี้สำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ใบงานใบนี้ใบงานทั้ง3ใบนะคะครูก็จะไปแจกให้นักเรียนในวันที่ 10 มกราคมนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ